แล้วก็มาดูเครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีพริกหยวกแดงนะคะ สับประมาณนี้ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันอ๋อไม่ใช่น้ำมัน <laughs> น้ำมะนาวค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็น ต้นหอมหั่นนะคะ ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูด หั่นนะคะ แล้วก็ตะไคร้ อันนี้คือหอมแขกนะคะ หั่นสไลด์แล้วก็จะเป็นพริกนะคะตำนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นหอมเจียวนะคะ แล้วก็จะเป็นใบ ขึ้นช่าย แล้วก็จะเป็นปลาหมึกที่เรานำไปต้ม ก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลชูรส แล้วก็น้ำพริกเผานะคะ ที่เราจะใช้ยำค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะป้าค่ะเราไปยำกันเลยค่ะ นำปลาหมึกไปลวกนะคะ ในน้ำร้อนนะคะ ก่อนที่เราจะมายำ เราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ลงไปก่อนเลย อันนี้หน่อยจะทำแบบว่า ให้ฝรั่งทานได้นะคะ ก็คือประมาณไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ น้ำตาลก็ประมาณนี้ค่ะ ปลาค่ะ น้ำพริกเผานะคะ เดี๋ยวใส่ชูรสก่อน รสนะคะกะเอาประมาณนี้ค่ะ พริกเผานะคะ ประมาณนี้ค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้เข้ากันกับน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาจะจับตัวเป็นก้อนนิดนึง เพราะว่าหน่อยเพิ่งเอามาออกมาจากตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ พริกเนี่ยสำหรับพริกสดนะคะ ที่บ้านหน่อยมีพริกเขียวก็ใส่พริกเขียวก็เลยใช้พริกหยวกสีแดงแทนนะคะ เพิ่มสีสัน อันนี้ทำให้ฝรั่งทานนะคะ อย่าว่าหน่อย <laughs> ทำให้ที่บ้านทานค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลยค่ะ พริกตามใจชอบเลยค่ะ หน่อยนี้ใส่แค่ประมาณนี้ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ ขอชิมรสชาติก่อนนะคะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเลยนะคะ เป็นเมนูเห็นไหมทำไปแล้วก็ลืมบอกว่าเป็น ยำปลาหมึกตะไคร้นะคะ อันนี้คือหอมแขกนะคะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นี่คือตัดจากกระถางหน้าบ้านนะคะ ไม่ได้ตัดให้ดูนะคะ แล้วก็ พริก หยวกสีแดงค่ะ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ น้ำยำเรารู้แล้วว่ารสชาติยังไงที่เราต้องการ เราก็ไม่ต้อง เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าสมมติถ้าทำแบบว่า ให้ฝรั่งทานได้ก็ใช้พริกหยวกที่หน่อยทำนี่ค่ะ แล้วก็ ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เราจะตบท้ายด้วยหอมเจียวนะคะ หอมเจียวไว้โรยหน้าก็ได้ค่ะ ตอนที่เราจัดเสิร์ฟนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลาหมึกตะไคร้ค่ะ ง่ายๆค่ะแต่แซ่บค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหน่อยจัดจานเสิร์ฟให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงมาค่ะ หอมเจียวเราใส่ตอนโรยหน้าที่เราจะทานก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอามาผสมกับ ยำที่เราทำเนี่ยนะคะมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำปลาหมึกตะไคร้ค่ะ เด็กๆก็ทานได้ฝรั่งก็ทานดีนะคะ คนไทยถ้าจะทานก็ต้องเติมพริกไปนะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ อร่อยแซ่บเลยค่ะสูตรนี้ค่ะ เพียงแค่บอกว่าถ้าจะทานเผ็ดก็เพิ่มพริกเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ